ว้าวนั่นเป็นปืนยิงสโนว์บอลที่ยอดไปเลยนายไม่มีเหรอเจอรี่ ฉันว่าทอมมีทางแก้ปัญหานะ
<laughs>
ระวังด้วยเด็กๆมันอันตรายได้นะ
Uh-huh.
ช้าลงหน่อยเจอรี่ โอ้ไม่ ถ้าเครื่องปั่นไฟพังจะไม่มีไฟฟ้าใช้กันเลยนะ โอ้กล้ามากมาทิลดา โอ้ตอนนี้เธอขยับไม่ได้แล้ว
Oh.
โอ้ไม่ ในเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วแล้วเราจะฉลองคริสต์มาสยังไงล่ะคราวนี้ ซูเปอร์แมกเนต เยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่าอุ๊บ
Huh? Ooh.
ฮะ
Ah. Mm-mm.
ฮะ
Uh-huh.
ทำได้ดีมากทอม ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว เรามาฉลองคริสต์มาสกันเถอะ
Hmm? Ho ho!
ดีมากมาทิลดา แต่คราวนี้ต้องระวังด้วยนะเด็ก
Mm. Ho ho ho. Uh-huh.
ๆ สุขสันต์วันคริสต์มาส สวัสดีทอม นายสร้างปราสาททรายได้สวยมากเลย
Ooh. Ha. Woo!
สวัสดีมาเล่ ระวังปราสาททรายด้วยนะ มีเหตุอะไร
<laughs>
นายอยากจะบินวนในอากาศได้อย่างร็อกกี้เหรอ
Huh. Ho ho.
ฉันคิดว่า นายมีไอเดียแล้วใช่ไหม
Hey hey. Uh-huh.
นายอยากใช้เวทมนต์งั้นเหรอ น่าสนใจมากๆ ว้าวพรมพิเศษของอลาดินงั้นเหรอ นายกำลังจะบินได้แล้วนะมาเล่ สวัสดีร็อกกี้
L.
มาเล่กำลังจะบินวนไปกับนายนะ
T.
เดี๋ยวก่อนมาเล่ ทอมกำลังจะอธิบายว่าพรมพิเศษมันทำงานยังไง
Hey! Uh-oh.
ได้ผล นายเริ่มบินแล้ว นายควรรอก่อนที่จะเริ่มบินวน ทอมจะต้องแสดงวิธีการเบรกให้ดูก่อน มาเล่ นายควรช้าลงหน่อยนะ หยุดพรมพิเศษ นายกำลังจะได้รับอันตรายนะ ทอมฉันคิดว่าพรมพิเศษมันคลั่งไปแล้ว มาเล่อาจจะตกลงมา มาเล่ไม่ได้ยินนาย นายมีไอเดียที่จะช่วยมาเล่ไหม
Mm.
นายอยากจะใช้เวทมนต์อีกครั้งเหรอ โอเค งั้นลองดู
Mm-hmm. Yay!
นายจะทำอะไรกับตะเกียงเก่าๆอันนี้ทอม ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะร็อกกี้ มันคือตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
เย้
Woo-hoo-hoo! Yay!
มันได้ผล มาเล่ปลอดภัยแล้ว
Ba ba ba.
Kasana Matata.
มันจะปลอดภัยเสมอถ้าเราทำตามคู่มือนะ
<laughs>
นายอยากจะลองบินวนอีกครั้งใช่ไหม มันคือเวทมนต์ของแท้เลย นายคือจินนี่ตอนที่ออกมาช่วยเพื่อนๆนั่นเองทอม